ใช่ครับ
เนี่ยครับ
เฮ้ยเขายึดอาวุธผมไปหมดเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยค่ายืมค่ายืมกี่ล้านน่ะแจ๊คมึงไม่ได้บอกเขาเหรอ
ใช่ครับยังไม่ได้บอกเลยว่าค่ายืมเท่าไหร่
อันนี้อันนี้คุยคุยเลยได้ไหมครับทีซี
ได้ครับ
ค่าค่ายืมสวิปเบตนะครับเมื่อกี้
ครับ
มีดมีดดีไหมเมื่อกี้มีดดีไหม
ครับ <laughs> พอได้อยู่ครับ
คมไหมคมไหม
คมครับคมกริบเลยครับ
โอเค
อ่าอันนี้ผมคุยได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับ
อ่าผม ผมไม่เอาอาวุธหวังหายได้ไหม
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
เอ้ย
ขอขอปฏิเสธครับ ยังไงผมก็คำไหนคำนั้นครับ
ผมว่าอาวุธมันมันมัน ผมอยากให้มันเคลียร์เคลียร์ใจไปเลยครับเคลียร์แผลตรงนี้ก็พอแล้วครับ
โอ้โหตบหัวแล้วรูปหลัง
ไม่ไม่ไม่ครับคือถ้าถ้าเป็นความรู้สึกผมครับใจเขาใจเราเลย ถ้าเป็นความรู้สึกผมก็ ค่อนข้างค่อนข้างแบบไอเนี้ยครับอาวุธชิ้นนึงเราก็รู้ครับว่ามันดันกันมาเท่าไหร่
ไออันนี้ได้ได้คุยกับแดนนี่มาก่อนมาปะ
ไม่ไม่ได้คุยกับใครเลยครับ
อ๋อไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้คำพูดแดนนี่เลยเนาะ
ไม่ครับไม่ครับอันนี้ผมผมมาคุยกันคุยกับในแก๊งมา
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับ ผมยังไม่ยังไม่ว่างเลยครับ
หวังว่าไงหวัง ก็อยากเคลียร์ใจ
มันคาใจผมไปตลอดเลยพี่ ในเมื่อผมแพ้ผมก็รับปากกับเขาไปแล้วอะไอเรื่องที่ที่คุยกันก่อนอันนี้ผมก็จบอยู่แล้วครับ คำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
มึง จะบอกว่ามันจะเป็นปมมึงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับพี่
ถึงจะใช้อาวุธไปก็ไม่มีความสุขอะใช่ไหม
ใช่มันใช้ไปใช้ใช้ไปคิดไปอะ
มึงเอางี้มึงก็เอาอาวุธนั้นเก็บใส่ตู้ไปแล้วมึงก็ตีใหม่มึงได้มีสองอัน เฟี้ยวไหมล่ะเขาไม่อยากลบมึงนี่
สนใจบริจาคสนับสนุนทีซีไหมครับ
เออเอาตีเป็นเงินได้ไหม
เดนนี่ไอ้สัตว์ เรื่องของเขา
แต่ว่ามันลดแค่ขั้นเดียวนะ
ขั้นหนึ่งก็ผมตีมูลค่าไว้ประมาณมันประมาณสิบล้านนะครับเท่าที่ผมดันมา
สิบล้านเหรอ
ใช่ใช่ครับค่อนข้างค่อนข้างเยอะครับ
โอ้ชิวๆเสร็จตังค์แล้วเดี๋ยวนี้ ให้มันหายไปเถอะ
อันนี้ผมขอบคุณในความหวังดีนะครับ แต่มันจะเป็นปมปมผมอะเด้เอาง่ายๆเลย ไม่งั้นผมก็รู้สึกแบบไม่ดีตลอดอะ เอาไว้ให้มันหายไปครับ ในเมื่อผมผมก็ลูกผู้ชายอะครับ คำไหนคำนั้นอยู่แล้วอะ ส่วนเรื่องที่คุยก่อนอันนี้รับรับปากแน่นอนครับ ไม่จบก็คือจบครับ
อืมอ่ะโอเค มึงก็ต้องบอกเขาไปว่าต่อให้คุณไม่ไม่อยากให้ผมหายเดี๋ยวผมก็เอามาให้ทีซีทำหายอยู่ดีหรือว่ามึงก็ไปลบเองอยู่ดี
ใช่ครับพี่ ผมก็จะทำอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าเขาไม่ให้ผมหาย
งั้นเอาเป็นไม้ภูหายชิ้นเดียวก็พอแล้วครับได้ไหมแบบนี้มันก็หายเหมือนกัน แต่เจ็บเจ็บน้อยกว่าครับ
เฮ้ยเฮียนักเลงอ่ะเขาไม่เอากันถึงตาย
บอกว่าไง
งั้นงั้นผมผมไออาวุธสองชิ้นนะผมโอนสิทธิ์ให้พี่กี่เลยได้ไหมครับเอาเอาให้พี่กี่ไปเลยสองชิ้นนะ
เฮ้ย
ไม่หมายถึงไม่ได้ทำให้ไม่ได้โอนโอนของให้กันไม่ได้
เมืองจบโลอ่ะ
มันมีแต่ลบทิ้งอย่างเดียวเลยครับ
สัตว์กูตกใจเลยได้หวัง
<laughs> ดุ้งเลยวะ
เหี้ย
นี่ไงถ้ามึงอยากถั่วจริงมึงก็เอาไม้กับปืนหายปืนก็เหลือบวกห้าป่ะมึงบวกหก
ไม่แต่ว่าสนับก็ลดขั้นลดแค่สี่นะ
เอางี้ละกันสิ่งที่พกส่วนใหญ่เนี่ยเว้นให้หวังแค่สนับพอที่เหลือก็หายหมดโอเคไหมล่ะ
โอ้ยปืนก็แพง
ปืนไม่มีในตกลงนะ
ก็ปืนมันลดขั้นไงปืนมันลดขั้นไง
มันแค่เหลือบวกห้า
เออไกลปืนเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันต้องลบไปเลยหมายถึงว่าลดขั้นไป
อ่าได้ครับ เอาเป็นเอาเป็นปืนลดเหลือบวกห้าก็ได้ครับชิ้นเดียว
อืมมันจะได้เติมไฟให้ทั้งคู่ด้วย
ใช่ใช่ครับ
อยากให้ตรงนี้มันยังติดไว้อยู่เว้ยเผื่ออนาคตมันจะได้มาล้างแค้นกัน
แม่ถามแทนไอ้หวังแก้ได้ไหมอนาคตข้างหน้าแก้ได้ไหม
ได้ครับได้ถ้าถ้า
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละยอดสุดยอด
หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาดีดีกว่าอันนี้กูที่พูดมาเนี่ยดีสุดแล้ว
วงล้อ
ไอ้หวังไอ้
วงวงล้อดีกว่าพี่ผมไม่อยากให้แบบ
เออเออวงล้อก็ได้
ให้มันแบบให้มัน
เอามีปืนไม้ใช่ไหมแล้วก็สนับวงล้อก็ได้
ถ้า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 อยากแก้ครับก็ต้องก็ต้องลบแค่นี้ครับถ้าถ้าไม่งั้นผมไม่ให้แก้นะ
เออเอาดิเออเออเออไอ้เหี้ย
ปล่อยคาใจนะ
ฉลาดพูดด้วยศาสตร์เอานิสัยแบบเหี้ยเซิร์กนะชนะแล้วปล่อยคาใจนะเจ็บใจอีกนานเลยนะไม่ให้แก้ด้วยไม่ผมมองว่าเขาไม่ไม่ไม่เขาผมมองว่าเขาไม่ได้ฉลาดเขามองว่าถ้าอยากแก้ก็ทำตามที่ผมบอกอ่ะเขาผมมองว่าเขาน่ารักอ่ะเขาแบบให้เกียรติอ่ะไม่อยากให้อาวุธหายอ่ะผมมองอย่างนั้นนะ
กูใช้นะถ้ากูใช้กูเอาเลยนะหวัง
เขาดีอ่ะผมมองว่าเขาดีเขาไม่อยากให้อาวุธหายอ่ะให้ให้เจ็บน้อยที่สุดถ้าจะเจ็บได้อ่ะ
งั้นตามนี้เลยครับ
ใจเขาอ่ะ
ตามที่เพราะว่าว่าอยากให้ความแค้นหวังดำเนินต่อไปคนเราจะได้มีไฟในการใช้ชีวิต
สร้างมิตรอ่ะมันพยายามสร้างมิตรเลย
มันก็โดนเราทืบแล้วไอ้แก๊งเนี้ย
เอาอะไรครับอติจะเอาอะไรหาย
เอานั่นแหละครับปืนลดขั้นไม้หายสนับยังอยู่
แต่ไม่ต้องห่วงไว้คือมันแยกส่วนกันไว้คือยังไงเรื่องเรื่องเรื่องนั้นคือจบอยู่แล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
อืมเอออันนี้มันก็อันนี้จบแต่คือได้คือข้อเสนอคือถ้าหวังรับนี่ก็คือสามารถแก้ได้ทุกเมื่อ
ได้ครับได้ ขอขอแบบว่าฟื้นฟูก่อนนะครับได้ไหม
อ่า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 
ครับ
ก็ในอนาคตละกัน
อ่าไว้ในอนาคต
คนละส่วนเกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับส่วนแก๊งนะอันเนี้ยบอกไปก่อน
ครับได้ครับ
อืม ไม่เจอส่วนแก๊งมันเป็นเดิมพันของมึงโอเคได้หวังรับแล้วทำนี้ครับไปหวัง ไปลบให้เขาซะ
ปืนอยู่ใน
รีเมคเลยรีเมคเลย
ปืนอยู่ในตัวพี่
อ่ะดึง
ตอนนี้เราตกลงใช้ปืนกันด้วยเหรอ
ปืนลดขั้นเลย
อันนี้ข้อเสนอใหม่พี่ของเขา
ใช่ปืนลดขั้นไม้หาย
ถ้าปืนลดขั้นนี่ต้องต้องห่อนะ
ต้องใช่ต้องห่อต้องรีเมค
ไม่ก็รีรีเมคอันนี้ก็ได้สิบวิก็ได้
เดี๋ยวก็ไปเอาปืนแป๊บนึงครับ
เออ แต่เดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้
งั้นเดี๋ยวเราทักตัว
ลุงลุงครับเปิดรถหน่อยครับ
ล็อกเหรอ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
มีใครมีเนื้อไหมมีใครมีเนื้อไหมขอเนื้อหน่อย กินเพื่อนมีเนื้อไหมเพื่อน
ปะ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 ระรับปะปะระรับ ยินดีอะไรเนี่ยต้อนรับสู่แม็กตามสั่งครับวันนี้จะกินเมนูอะไรดีครับคุณลูกค้าอะไรดีอ่ะ วันนี้กินอะไรดีกุ้งทอดกระเทียมกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมไหมครับ สุดหล่อ หมูปิ้งตอนเที่ยงคืนดีตีสอง หมูกรอบอะไรกรอบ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 เลยอะ หนังไก่ทอดก็โอเคนะ
ใครใครอยากให้พี่เขาหน่อยเรื่องใหญ่แล้วเอาเข้าหน่อย
วันพรุ่งนี้รถเสร็จแล้ว ดีใจจุง
มา
ม่าไหม กระเป๋า
หนึ่งแปดสองหนึ่งแปดสอง
กาแฟหน่อยดิ
ใหญ่ละ
ห้าสองศูนย์ห้าสองศูนย์ครับ
โอ้ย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 
ห้าสองศูนย์
เหี้ยเสียงดังไอ้สัตว์
กาแฟกาแฟ
ได้ได้ได้
ยังยังไม่ได้
คลิปมา
ห้าสองศูนย์ห้าร้อยยี่สิบอ่ะ
ขีดช่วงล่างสามสี่เขาบอกว่าคันเนี้ยไม่เคยทำความสะอาดเลย ไม่เคย restore เลยเว้ย ไม่เคย restore เลย
ให้อะไรมา
พี่ครับ
ให้อะไรมาน้ำเหรอ
แบบไม่เคย restore เลยแล้วไม่แบบไม่ได้ทำความสะอาดช่วงลงช่วงล่างเลยแบบแบบแบบว่าเละเละมากๆอ่ะ เละเลยอ่ะ
เออพี่สองห้าศูนย์ไม่มีกาแฟนะ
ถอดล้อล้างครับถอดล้อล้างเลยเงาแวบ
กาแฟใครมา
ขอกาแฟ
เคลือบแก้ว
จะหมดแล้ว
กาแฟที่กู
ห้าสองศูนย์ห้าสองศูนย์กิบไว้หน่อย
ไหนกิ๊บ
ใช่ไหม
มาม่าไหมทุกคน มาม่าใส่ไข่ ต้มยำกุ้ง หรือว่ามาม่าผัดหอยลายดี อาร์ สามสี่พี่ก๊อฟ จี ดี ที หรือ G น่าจะ จี ดี ที ครับ เพราะว่าคนที่ซื้อ จี ที อาร์ ส่วนมากเราจะรู้ว่าเขาซื้อ จี ที อาร์ เพราะว่าเขาจะไอ้นี่ไงการขายอ่ะมันมันเกิดขึ้นน้อยมากๆ คนที่จะซื้อ จี ที จี ที อาร์ น่าจะเป็น จี ดี ที มั้งก็ จี ที เลยเอ้ย จี ที อาร์ ในไทยมันมีน้อยอ่ะ มีไม่กี่คันเองที่ไปสำรวจมานะ เห็นแต่ จี ที ไม่ก็ซีบิโล เอ สามหนึ่งป่ะวะใช่ป่ะวะสามหนึ่งแปลงฮะสองล้านกว่าบาทสองล้านสามล้านซีบิโลแปลงอ่ะ จี ที อาร์ ตอนนี้ต่ำสุดน่าจะประมาณเดิมๆหรือว่าแบบเน่าๆหน่อยก็น่าจะประมาณสิบสี่ล้านนะประมาณสิบสี่ สิบสามล้าน น่าจะไม่ลงไปกว่านี้แล้วปะเคยเห็นอยู่ประมาณสิบสามล้านสิบสี่ล้าน ไม่ใช่ V Spec ทู นะ ถ้า V Spec ทู ก็ประมาณสิบเก้าล้านนะ V Spec ทู แบบของผมอะซูป้าลงแล้วล่ะเธออ้าราคาโอเคซูป้าเห็นเอสค้าขายสิบสามล้านเออนั่นแหละสิบสามล้านพันม้าใช่ไหมของพี่อ๋อนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละสิบสามล้านสิบสี่ล้าน
เช็คอะไรครับพี่แดนไอ้ตัว
โอเคครับ
ตอนนี้หวังอาวุธอาวุธหายเยอะที่สุดในประเทศแล้ว
ที่ตกลงกันไว้มีเท่านี้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ที่ตกลงไว้มีแค่เท่านี้เลยใช่ไหมครับ ก็แค่หวังอาวุธหาย อันนี้เช็คแล้วครับมีไม้บวกห้ากับปืนบวกหกในตัว
เจ็ดสองศูนย์เนาะถ้าเอาถ้าเอาจีถ้าเอา จีทาผมไปแลกสองคันก็น่าจะได้
สองอย่างครับมีไม้บวกห้ากับ
ข้างหน้าอะไรครับพี่เก๋ พี่เก๋ข้างหน้าอะไรพี่
นะครับ
ก็ที่ผมเสนอไป
ทั้งหมด
มีแค่ปืนไม่ใช่หรอปืนบวกหกรถมาบวกห้า
ไม่ได้ครับ ต้องหายครับแต่คือเราคุยกันไว้แล้วต้องมีคนใดคนหนึ่งหายอย่างน้อยก็หนึ่งชิ้นแล้วก็ปืนก็ลดระดับ
โอเคครับตามตามนั้นเลยครับพี่
ได้ครับไม้หายหนึ่งชิ้นปืนลดระดับเหลือบวกห้า เดี๋ยวนี้
โอเคครับที่ผมเช็คเรียบร้อยแล้ว
ของพี่บัส จี ดี ที ครับของพี่บัส จี ดี ที
ก็เดี๋ยวเอาเป็น
ไม่ต้องห่วง
รีเมคแล้วกันครับ
ได้ครับ คือต้องอยู่ตู้ปลายาวเลยไหมครับ
คุยอีกไหม ใช่ส่วนเรื่องตู้ปลานี่ก็ต้องติดครับสามสิบนาที ว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผมถามนายกให้ก่อนว่าในกรณีแบบนี้มัน
เรื่องเรื่องเรื่องจะคุยไหมสุดท้ายแล้วนะครับฟังไว้นะครับพวกซุน สิ่งนี้ก็จะเป็นยังต่อหัวหน้าแก๊งนะสิ่งนี้ก็ยัง ติดอยู่ในใจคุณก็ได้สร้างบาดแผลไว้บาดแผลหนึ่งคิดไว้อย่างนี้และบาดแผลนั้นจะแก้ก็ต่อเมื่อ ทั้งสองท่านพร้อม
ได้ได้ได้ครับ
คุณก็รอรออยู่รอเปิดประตูบ้านรับไอ้หวังแล้วกัน ผมมองว่าถ้าหวังรูปแบบใหม่
แก้กันพรุ่งนี้ทำไงเลยลุง
ใช่ใช่ครับ
เตรียมตัวไว้เลยครับ
ไอ้เฮียอะไร
ครั้งหน้าไม่มีแบบนี้แน่นอน
ไม่มีเร็วหรอก
โอเคปะส่วนแก๊งฮกซุนทั้งหลาย กับ เจ เค เรามีติดติดค้างแน่นอนครับแต่ในอนาคตหวังว่าพวกคุณจะจัดให้พวกเราอย่าง
ถึงครับยี่สิบคัน จี ที อาร์
พวกเราจะเฝ้ารอจนถึงวันนั้น
เออว่าอยู่คนรวยแล้วครึ่งนึง
ในการทำแก๊ง
คนรวยแบบไม่เปิดเผยเลยอ่ะ
โอเคไหม
ครับโอเคครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับพี่
โอ้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวนี่เฉยอาวุธผมไปอ่ะ
ครับ
ประมาณนี้ครับอ่ะส่วนเรื่องดำเนินการแดนนี่ดำเนินการเลยครับ
ได้ครับ
เฉยอาวุธผมไปไหนอ่ะ
เอาอะไรไปบ้างครับ
เชิญได้เลยฮกซุน
ไม้
เฮ้ยใครมีอะไรติดค้างฮกซุนขอโทษเข้าไป
ขอโทษ เจ เค
ขอบคุณนะอีกครั้งนะ เจ เค
ครับ เจ เคด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ด้วยครับ
ก็ดูในตัวผม
ครับ ยินดีครับยินดีครับโชคดีโชคดีโชคดี
พี่ครับ
มึงมีเวลาหนึ่งอาทิตย์ในการทำงานดำนะ
งานดำทำ
ครับพี่
ตอนนี้ผมเห็นมี
ขอบคุณครับ
ทำ
ได้บ้างครับพี่ตี
พี่ตุ๋ยพี่
ก็แจ็คบอกทุกอย่างเลย
ไปจบคุณกัน
น่าจะต้องตม
เฮ้ยไอ้หกตุน
ครับครับพี่
ครับครับ
เขา
ค่ายืมอาวุธค่ายืมอาวุธ
สองล้านเนี่ยสองล้านอ่ะ
มีมีค่ายืมอาวุธด้วยเหรอพี่
ของบางซุป จี ที ครับ
ไอ้แจ็คมึงอธิบายดิพี่ไม่รู้นะเรื่องงัดร้านงัดบ้านเขาบอกว่าจะทำหมดเลยนะ พอไอ้หกศูนย์อ่ะมันจะทำหมดเลยนะ งัดร้านงัดบ้านอ่ะพี่ไม่รู้นะงานดำอ่ะ
ก็ก็ไปถามลงถามลูกให้ให้มันเป็นทางแบบให้มันรู้เรื่องก่อนรู้เรื่องรู้ราวอะ
ก็คือทำได้หมดเลยใช่ไหมครับพี่
มึงไปถามคนที่เขาทำอยู่เขาทำอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยแล้วมึงจะลงที่ไหนได้บ้าง
แค่ลูปเอซบที่งัดไม่ได้
เอางี้มึงติดต่อไอ้เป๊ปอะ เป๊ปมันรู้เรื่องงานดำไปหาเบอร์ไอ้เป๊ปให้ได้พวกมึงอะ กูไม่มีเหมือนกัน
Jackeyy ครับสสะดวกคุยไหมครับ มีซาเวตมาคุยด้วย
ได้โชคดีไปได้เลย
อะไร
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ครับขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ใครยืมวุฒิด้วยนะเดี๋ยวกูไปทวง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อะไรนะพี่
ใครยืมวุฒิ
ค่ายืมอาวุธ
ขอโทษนะครับ
สามล้านแล้วตอนเนี้ย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูไปทวง
ครับ
ไม่มันถ้ามันไปทำมันก็เจอตอไงจีมันต้องไป
เจออยู่แล้วมันทำไม่ได้หรอก พวกฉันทำยังสู้มันไม่ได้เลย
เออมันก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละว่ามันไปทำไม่ได้
เลขเลขยี่สิบสี่ครับ
โอเคเดี๋ยวรีเมคก่อนก่อนก็ได้ครับ